อรุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าที่นา วันนี้ทำงานแต่เช้านะคะ ออกมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวได้แล้วนิดนึงทำคลิปก่อน ความเป็นยูทูบเบอร์ จะต้องเก็บภาพบรรยากาศ ยามเช้าก่อน เหลือนี่โน่นโน่นนะคะข้าวที่ยังไม่เกี่ยวแล้วก็ นี่ แล้วก็ข้างบนค่ะข้างบนเหลืองๆเป็นชั้นอยู่นั่นนะยังไม่ได้เกี่ยว <coughs> เพิ่งมาเกี่ยวเมื่อวานนะคะหลังจากกลับจากราชบุรี ช่วงบ่ายไปหยอดน้ำกรด จนค่ำ ไม่ได้กลับออกมาอีกวันนี้เลยมาแต่เช้า เช้านี้มาคนเดียวเพราะอะไร น้ำในหมู่บ้านขาดนะคะ น้ำก็รู้ความเหลือเกิน ประปาที่หมู่บ้านน้ำน่ะ มันไหลซีกหนึ่งไม่ไหลซีกหนึ่งตั้งแต่เมื่อวานละ ทีนี้ตาสิงห์ก็ไปไล่ดูอยู่นะคะ ไปไล่ดูว่ามันขาดตรงไหนเพราะว่าน้ำบนภูเขานะมาปกติ แต่ว่าในหมู่บ้านน้ำ น้ำน้อยนั่นแหละค่ะ คือใช้ไปพอชาวบ้านใช้เยอะๆมันก็จะไม่ไหล ทีนี้มันหาลำบากมากนะคะในหมู่บ้านน่ะเพราะว่าท่อน่ะมัน ถูกฝังลึก หลายๆ หลายๆ ครั้งนะคะที่มีการถมดิน มันก็จะมีตรงที่ชาวบ้าน ถมดิน มันไม่เห็นนะคะมันถ้ามันแตกมันหลุดมันอะไรนี่จะหายากมากหาตั้งแต่เมื่อวานยังหาไม่เจอนะคะว่ามันมีปัญหาตรงไหนประปาหมู่บ้านเราก็เลยได้ทำงานคนเดียว อ่าให้เจ้าแพมลุกนึ่งข้าว แพมลุกนึ่งข้าวทำกับข้าวรอแม่นะสามโมงแม่จะเข้าไปตอนบ่ายแพมมาเกี่ยวข้าวกับแม่นะ แพมก็หน้าบูดอุยุอยู่ค่ะ เป็นลูกชาวนานะแม่บอกว่าร้องเพลงไว้เป็นลูกชาวนา อีแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาแต่น้อย ต้องเกี่ยวข้าวเป็นนะคะเป็นน้อยเป็นมากเป็นยังไงก็ต้องเป็นน่ะ ดำนาเกี่ยวข้าวก็ต้องเป็น เป็นลูกชาวนา ต้องเป็น ต้องเป็นทุกอย่าง ส่วนจะทำหรือเปล่านั่นอีกอย่างหนึ่ง เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวก่อนเอาสั้นๆแค่นี้ละอัปเดตชีวิตเยทู <laughs> อัปเดตชีวิตเยทูช่วงนี้นะคะอยู่กับข้าว อันนี้ยังเขียวอยู่นะคะเนี่ยด้านล่างก็ยังเขียวๆอยู่ ไม่รู้จะสุกหรือเปล่านะนั่นนะ เออ เราก็ คือดำช้าน่ะ ปีหน้านี่จะดำจะดำเร็วๆนะคะที่ เอาฟังท่านี้น่ะ ปีนี้ดำช้าสองสามเฮือนี่ดำช้ายังเขียวๆอยู่ไหม เสียงนกเขารอบทิศเลยนะคะช่วงเช้าๆอ่ะ บรรยากาศตอนนี้แหละค่ะวันนี้ข้ามาคนเดียว มาคนเดียวมาคนเดียวเกี่ยวก่อนค่ะจะเหมาให้ให้หมดก่อนเที่ยงนะคะตรงนี้เนี่ย นี่จะเหมาให้หมดก่อนเที่ยงตอนบ่ายก็ขึ้นไปข้างบนก่อน เด้ชีวิตต้องมีสเต็ป มีแบบ มีเป้าหมายเออ มีเป้าหมายเป้าหมายวันนี้คือ ตรงนี้จะต้องหมดก่อนเที่ยง แต่ข้ามาคนเดียวแบบนี้จะหมดก่อนเที่ยงหรือเปล่า ข้าจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ มารอดูกัน คือข้าจะแบบเกี่ยวแบบฉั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 บแต่ตรงนั้นปัญหาคือตรงนั้นมีหญ้า มีหญ้านี่มันจะมันจะช้านะนะนะ ตอนถอนนะเราไม่ได้เข้ามาดู ก็เลยปล่อยให้มันรกแบบนั้นแหละ พอมันรกแล้วมันจะช้านะคะตอนเกี่ยวข้าวก็จะไม่งามค่ะตรงนั้นนะหญ้า หญ้าแซม หญ้านั่นนะถ้าไม่สังเกตดีๆนะคะตอนขึ้นแรกๆมันจะเหมือนข้าวมาก ต้นหญ้านะ มันจะเหมือนข้าวมากจะเห็นชัดตอนไหนตอนข้าวตั้งท้อง ถ้าตอนข้าวแบบยังเขียวๆอยู่นี่ถ้าไม่ถ้าเราไม่เดินมาดูใกล้ๆเราจะไม่รู้เลยว่านั่นคือหญ้า นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะมามาค่ะมาซอยเกี่ยวข้าวนะคะมื้อนี้ข้าวมาคนเดียว พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ บรรยากาศเช้าๆสวัสดีค่ะ